ถามว่า ทำเพียรเพื่อดับความทุกข์ไว้ก่อนนั้น ภายหลังถึงคราวไม่ต้องเพียรอีกหรือ ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามพระนาคเสนองค์อรหันต์ว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า ตุมเหพนัถะ พระผู้เป็นเจ้ากล่าวไว้แก่โยมว่า พระภิกษุบรรพชาเพื่อจะดับเสียซึ่งทุกนี้ มิให้ทุกข์อื่นปรากฏบังเกิดขึ้น นี่แหละโยมยังสงสัย เหมือนหนึ่งว่า ภิกษุนั้นต้องเสียซึ่งทุกนี้มิให้ทุกข์อันอื่นบังเกิดได้ ด้วยคิดว่าอาตมาจะดับทุกนี้จะเพียรเสียแต่เดิมที่ดับทุกข์เสียให้ได้ สัมปเตกาเลในเมื่อการที่จะต้องเพียรอีกมีมา ก็จะไม่ได้พยายามกระทำความเพียรต่อไปกรณีหรือกระไร พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ได้แก่ฝ่ายบรรพชิต คิดว่าเมื่อการจะต้องเพียรก็อุตส่าห์เพียรไป ถ้าเหตุมีขึ้นจะไม่ได้เพียรต่อไป จึงพยายามเสียแต่แรก หวังจะไม่ให้พยายามต่อไป พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสให้พระนาคเสนอุปมาว่า อุปมังพันเตกโรหิ โยมยังสงสัยอยู่ พระผู้เป็นเจ้าจงกระทำอุปมาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานเหมือนบพิตรพระราชสมภารชนี้ และทรงพระดำริ จะใคร่เสวยอุทกังให้สบาย จึงสั่งคนทั้งหลายให้ขุดสระโบกขรณี ปลูกปทุมชาติลงไว้ จะได้ให้เสวยน้ำทันอยาก หรือต่ออยากน้ำแล้วจึงจะให้ขุดสระใหญ่ลงให้ทันเสวยจะทันเสวยหรือประการใด พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่าหาไม่ได้ โยมให้ขุดเสียก่อนแต่แรกเร่งให้กระทำไว้ ที่จะต้องประสงค์อุทกังเมื่อใด ก็อย่าพักให้ขุดสระน้อยใหญ่อีกเลย จึงสั่งให้ขุดสระน้อยใหญ่ไว้ พระนาคเสนมีเถรวาจาถวายพระพรต่อไปว่า ฉันใดก็ดี ภิกษุที่เป็นบรรพชิตก็คิดว่า เมื่อการที่จะได้ทุกข์อื่นจะมาถึง จึงกระทำความเพียรดับทุกข์นี้เสียแต่เดิม มิได้กระทำความเพียรเพื่อจะดับทุกข์อันอื่นข้างหน้าต่อไป สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ ได้ทรงฟังก็ทรงพระโสมนัสตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากระทำอุปมาให้พินโยภาวะยิ่งไปกว่านี้เถิด พระนาคเสนผู้ประเสริฐจึงถวายพระพรอุปมาว่ากิงมัญยสิมหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ยังทรงสำคัญว่ากระไรเล่า เหมือนบพิตรพระราชสมภารเจ้าชนี้ และจะใคร่เสวยข้าวสาลี จึงสั่งให้กระทำนา หวังจะให้ทันเสวย จึงให้ทำไร่ไถนาหว่านข้าวสาลีและข้าวแดงต่างๆลงไว้ หวังจะให้ทันเสวยจะทันเสวยทันอยากหรือไม่พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสตอบไปว่าณหิพันเต จะทันเสวยทันอยากที่ไหนนะพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนมีเถระวาจาว่า ข้อความนี้ฉันใดเล่า ภิกษุซึ่งบวชเข้าในพระศาสนา ก็คิดว่า เมื่อทุกข์จะมีมาในการเบื้องหน้า จึงจะค่อยดับรับรองป้องกัน จะทันที่ไหน จึงเพียรดับทุกข์ไว้แต่แรกเริ่มเดิมที หวังจะมิได้ภาคเพียรให้ลำบากต่อไป มิได้กระทำความเพียรต่อทุกข์อันมีมาถึงในเบื้องหน้า สมเด็จพระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากระทำอุปมาให้ยิ่งกว่านี้ พระนาคเสนองค์อรหาธิบดี จึงถวายพระพรอีกเล่าว่า กิงมัญยสิมหาราชะ พระราชสมภารเจ้า จะทรงพระวิตกสำคัญกระไรเล่า เหมือนพระราชสมภารเจ้า จะกระทำการป้องกันข้าศึกสงคราม จะกระทำเสียแต่ยังไม่มีข้าศึกมาหรือต่อมีข้าศึกมากระทำสงคราม จึงคิดอ่านให้กระทำกำแพงค่ายคูประตูหอรบเชิงเทินต่างๆ ทำฉางข้าวฉางปลาฝึกช้างฝึกม้าหรือเป็นประการใด พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่าหาไม่ได้ โยมก็จัดแจงไว้แต่เดิม พระนาคเสนถวายพระพรว่า ถึงบรรพชิตก็เพียรกระทำกิจเสียแต่เดิมเหมือนกัน อันหนึ่งเล่าสมเด็จพระสัพพัญญูเจ้า ก็ตรัสพระสัทธรรมเทศนาไว้ฉนี้ ปฏิกัจเจวตังกยิรา ยังชัญญาหิตมัตตโนนะจะสากติจิตเตนะ มันตาทิโรปรักกโม ยถาปิสากติโกนามะ ปันถังสมังหิตวามหาปะถัง วิสมังมัคคะมารุยหะ อคัตฉินโนวะชายติ เอวังธัมมาอปักกัมมะ อธัมมังอนุปัตติยา มันโทมัจจุมุขปปโต อคัตฉินโนวะชายตีติพระพุทธฎีกาโปรดว่า ธรรมดาบรรพชิตรู้ว่ากิจสิ่งไรจะให้พ้นทุกข์ ก็พึงภาคเพียรให้สำเร็จกิจเสียแต่เดิม อย่าดูเยี่ยงชาวเกวียนที่ทิ้งทางเก่าเสีย เข็นไปทางใหม่ไม่เสมอ เกวียนก็หัก เพลาก็หัก ตัวก็ซบเซาอยู่ ดุจพระโยคาวจรภิกษุ ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไร จึงให้เร่งเพียรไว้แต่เดิม พระเจ้ากรุงมิลินได้ทรงฟังก็โสมนัสตรัสว่า สมควรแล้วพระผู้เป็นเจ้าอุปมาในการบัดนี้ ปฏิกัจเจวะวายามะกรณะปัญหาเป็นคำรบห้าจบเท่านี้